การประชันชัยของคู่ที่สองผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชม กับคณะร่มแดนช้างตัวแทนจากภาคเหนือ และคณะหนุ่มปริญญาสาวมหาลัย ทั้งสองทีมก็ได้สร้างสรรค์ผลงานโดยการนำของดีของคู่ประชัน มาผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมของภาคตน ซึ่งทั้งสองคณะก็ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจ และความประทับใจให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างดีครับ
ทางเหนือจะเลือกวิธีการแบบใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว
ชุดนี้เป็นชุดที่ดีชุดหนึ่งของประเทศไทยครับ
แต่จะมีเพียงคณะเดียวเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ คณะใดจะได้ไปต่อ เราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
กลับมาชมรายการกันต่อนะครับช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะได้ทราบคณะที่สองจากภาคใดจะผ่านเข้าไปชิงรางวัลชนะเลิศหนึ่งล้านบาทจากรายการคนไทยขั้นเทพนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูคะแนนของทีมจากภาคอีสานหนุ่มปริญญาสาวมหาลัย ซึ่งจะต้องไปเปรียบเทียบกับทีมจากภาคเหนือร่มแดนช้างมีคะแนนอยู่แล้ว เจ็ดสิบแปดจุดสี่ คะแนน คะแนนของคณะกรรมการออกมาแล้วนะครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับ คะแนนของทีมหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยจากภาคอีสานก็คือ และคะแนนของทีมหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยคือ เจ็ดสิบแปด จุด หนึ่ง โอ้โห เบียดกันแบบ เป็นวิ่งก็ประมาณว่าดูด้วยตาเปล่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเข้าเส้นด้วยระยะเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ เบียดกันด้วยจุดสามครับไม่ถึงคะแนนนะครับชนะกันไม่ถึงหนึ่งคะแนนนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทีมจากภาคเหนือจะเป็นตัวแทนที่ผ่านเข้าไปเป็นทีมที่สองในการชิงหนึ่งล้านบาทในรอบชิงชนะเลิศครับ
สรุปคะแนนของคณะหนุ่มปริญญาสาวมหาลัย ตัวแทนจากภาคอีสาน
ขอ คำกล่าวจากอาจารย์ถึงน้องๆของเราหน่อยครับจากภาคอีสานครับ
อยากจะบอกกับทั้งสองทีมนะฮะคือการชนะกันที่ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ กับ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง เนี่ย มันเป็นคะแนนที่สูสีกันมากนะฮะดังนั้นเนี่ยผมคงไม่ได้พูดกับเฉพาะคณะจากภาคอีสานอย่างเดียวเนี่ย มันแปลว่าเราต้องกลับไปดูเทปบันทึกการแสดงของเราแล้วล่ะว่าจากคำ วิพากษ์วิจารณ์คำแนะนำที่นักปั้นมีให้เนี่ย จุดไหนที่เราควรจะต้องไปปรับปรุงหรือแม้แต่ผู้ชนะก็ต้องยอมรับว่ามีข้อบกพร่องเยอะ ส่วนผู้แพ้ก็จะเห็นได้ว่า ฝั่งเราก็คงต้องมีข้อบกพร่องเยอะอีกเช่นเดียวกันดังนั้นดังนั้นเนี่ยก็ขอให้เอาประสบการณ์ที่เราได้รับไปในวันนี้เนี่ยดังนั้นขอให้ สนุกกับการแสดงแล้วก็มีความรักในศิลปะพื้นบ้านแบบนี้ตลอดไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับตัวแทนจากภาคอีสานนะครับ ผมมีความรู้สึกที่อยากจะเรียนก็คือว่าคะแนนเป็นอุปกรณ์สมมุติที่เราจะหาทีมใดทีมหนึ่งเข้าไปทำหน้าที่ให้กับเราเท่านั้นเองแต่ว่าน้องๆทุกคนก็ได้ทำหน้าที่ของคนไทยที่รักในศิลปะวัฒนธรรมไทยได้อย่างเต็มที่แล้ววันนี้ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทุกจังหวัดนะครับน้องๆนักศึกษาแล้วก็นักปั้นขั้นเทพทั้งแปดครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาเพื่อคัดเลือกอีกสองคณะจากกี่ภาคก็ตามแต่นะครับสี่ภาคจะกลับมาแข่งกันอีกครั้งในทีมต่างๆที่ยังเหลืออยู่เพื่อหาอีกสองคณะเข้าไปชิงหนึ่งล้านบาทในรอบชิงชนะเลิศสัปดาห์หน้าพบกันครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย กิฟฟารีนอีสเลส ยาสีฟันซิสเทมมา เซเว่นอีเลฟเว่น แฟซ่าเนเจอร์ไฮยีน โรงแรมเดอะเบอร์เคลลี่ประตูน้ำ ผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมโลแลนด์ โรงพยาบาลเจ้าพระยา การต่อสู้กันระหว่างคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองก็จบลงไปด้วยความสมบูรณ์แล้วครับ การประชันชัยของแต่ละคณะนั้นเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งศิลปะการแสดงไทยที่วัดกันด้วยฝีมือและมันสมองของคนไทยล้วนๆเลยแหละครับ และถึงตอนนี้เราก็ได้ตัวแทนมาแล้วสองคณะ ทั้งคณะเอกทันตัวแทนจากภาคกลางและคณะร่มแดนช้างตัวแทนจากภาคเหนือครับซึ่งพวกเขาก็จะผ่านเข้าไปรอเข้าชิงความเป็นที่หนึ่งในรอบสุดท้ายรอบคนไทยขั้นเทพครับ แต่แค่นี้ยังไม่พอรายการของเราต้องการค้นหาเพิ่มอีกสองคณะจะเป็นการประชันชัยกันระหว่างคณะนาตาลายเจิงกับคณะเทพศรัทธา และการประชันชัยกันระหว่างคณะพกาลำดวนกับคณะเพชรจรัสแสงครับ เอาละครับคุณผู้ชมศึกครั้งนี้น่าลุ้นและน่าติดตามชมจริงๆครับเพราะแต่ละคณะนั้นก็เป็นตัวเก่งและก็มีฝีมือกันทั้งนั้นมาร่วมลุ้นและให้กำลังใจกันครับว่าอีกสองคณะที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายนั้นจะเป็นใครในรายการคนไทยขั้นเทพทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีการแข่งขันในรอบประชันชัยกับสองคู่ตัวแทนทั้งสี่ภาคจะเป็นอย่างไรเมื่อพวกเขาต้องต่อสู้กันเองเพื่อชิงชัยชนะระหว่างภาคเหนือปะทะฝีมือกับภาคใต้ และภาคอีสานมาฟาดฟันกับภาคกลาง
ทิศทานบาดาล
ด้วยบททดสอบแห่งการนำเสนอของดีในภาคคู่ต่อสู้ ท้าทายที่สุดแห่งฝีมือ
ในนั้นมีปลาในน้ำมีข้าว
ศิลปะการแสดงของคณะใดจะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดและมีคะแนนสูงที่สุดเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมห้ามพลาดกับรายการคนไทยขั้นเทพ